กับนมัสการพระอาจารย์และสวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน ยาวขออนุญาตแนะนำกิจกรรมของเรานิดหน่อยนะครับโครงการวิจัยครั้งนี้สนับสนุนโดย The Cultural Taiwan Foundation 财团法人文化台湾基金会ทางเราจะรวบรวมประสบการณ์และก็ความคิดเห็นของพระอาจารย์ วัดไทยที่อยู่ในไต้หวันครับและก็ความคิดเห็นในศิลปะการแสดงคนไทยที่ทำงานอยู่ในไต้หวันด้วยครับ
ก็ขอเจริญพรโยมทั้งสองท่านนะผู้นำรายการอาตมานะพระครูปลัดมงคล ถิรมังคโลเป็นพระธรรมทูต
ประจำอยู่ที่สาธารณรัฐจีนไต้หวันรุ่นที่ 15 เดินทางมาบุกเบิกก่อร่างสร้างวัดมาตั้งแต่ปี 2552
นะภูมิลำเนาเดิมนะเป็นคนจังหวัดปราจีนบุรีนะที่อำเภอสระแก้วแต่ปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนเป็นจังหวัดสระแก้วพื้นเพเดิมคุณพ่อคุณแม่หรือว่าโยมพ่อโยมแม่ก็ทำอาชีพทำไร่ทำนาทำสวนในช่วงอายุที่ยังเรียนอยู่ ตอนนั้นก็คุ้นเคยกับครูบาอาจารย์ที่อยู่วัดที่โยมยายนะเป็นผู้ประการะวัดอยู่ก็คือว่าเป็นโยมอุปถากวัดนะพ่อออกไม่ออกนะภาษาอีสานนี่เราพ่อออกไม่ออก
อยากจะให้บวชเราก็เลยสนใจท่านก็เลยแนะนำให้บวชเรียนไหมเราก็ไม่รู้จักคำว่าบวชเรียนนะแล้วบวชแล้วเราได้เรียนไหมวิชาแบบชาวบ้านทั่วไปไหมแล้วสึกมาแล้วจะได้ความรู้สามารถไปสอบราชการกับเขามีความรู้ไปทำการทำงานได้ไหมหลวงพ่อท่านก็แนะนำได้ก็ไปอยู่ที่ชื่อว่าวัดชูจิตธรรมารามโรงเรียนมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์วังน้อยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ตั้งแต่อายุ12 ปีก็จะมีการศึกษาทั้ง3ระบบนะสายนักธรรมก็อย่างหนึ่งบาลีก็อย่างหนึ่งแล้วก็สายสามัญเช้าเรียนนักธรรมบ่ายเรียนสายสามัญเย็นเรียนบาลีเป็นโรงเรียนประจำนะก็เป็นโรงเรียนปริยัติธรรมแต่ก็เรียนทางสายสามัญด้วยมีหน่วยกิตวิชาเรียนเหมือนกันกับโรงเรียนทั่วไปแต่ว่าเราจะเรียนหนักหน่อยเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือนักธรรมกับบาลี
ไปยังไงมายังไงทำไมถึงได้ไปอยู่ที่ไต้หวันครับ
คือแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยไม่ได้มีความคิดที่จะได้มาไต้หวันเพราะว่าประเทศไต้หวันเราก็แทบจะไม่รู้จักแต่รู้จักแต่ว่าเขามาทำงานไต้หวันกันเราก็เป็นพระเณรเราก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเรื่องของสัมมาอาชีพของคนทั่วไปอยู่แล้ว
ตั้งใจว่าจะไปอเมริกาแต่ถ้ามีคนจีนเข้ามาเนี่ยเราจะพูดกับเขายังไงเราก็ในช่วงเวลาที่ก่อนที่จะพอจบอบรมพระธรรมทูตเนี่ยก่อนจะเข้าพรรษาเนี่ยเราไปเรียนภาษาจีนสัก 2-3 เดือนนี่จะทำให้เราน่าจะได้ภาษาอยู่นะก็เลยมองหาแล้วว่าจะไปเรียนภาษาจีนที่ไหนเมืองจีนเขาจะให้ฟอร์มที่พระเข้าไปเนี่ยยากมากเราก็ทำเรื่องดูแล้วถ้าไปเป็นโยมเนี่ยง่ายนะแต่ว่าไปเป็นพระเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเป็นประเทศที่ยังไม่เปิดทีนี้ก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งแนะนำว่าอ้าวทำไมท่านไม่ไปไต้หวันเอ๊ะไต้หวันเป็นยังไงเราก็เลยมาศึกษาไต้หวันอ๋อไต้หวันมีคนไทยไปทำงานนั่นนี่นู่น อ๋อมีมหาลัยที่สอนภาษาเข้าไปดูในเว็บไซต์นะหอไถหนานเป็นเมืองที่สงบเป็นเมืองที่ไม่มีคนพลุกพล่านการแข่งขันไม่สูง
น่าจะเป็นเมืองนี้ก็เลยติดต่อมหาลัยเฉิงกงต้าเฉก็เลยบินมาซึ่งมีพระสงฆ์มาอยู่ก่อนแล้วก็แนะนำเรามาเราก็มาอยู่พออยู่ปุ๊บมันก็มีปัญหาเรื่องวีซ่าสำหรับพระที่มาอยู่ก่อนนะท่านก็หมดวีซ่าท่านก็ไปก็เหลือเราเราก็มีมาเป็นวีซ่านักเรียนแล้วก็เลยกลายเป็นว่าอยู่ประจำสำนักสงฆ์นั้นให้ท่านด้วยแล้วก็ไปเรียนหนังสือด้วย
ตอนนั้นเขาไม่รู้จักเราด้วยซ้ำไปแทบจะไม่ให้เราเรียนเพราะว่าเป็นพระองค์แรกที่ไปติดต่อเขากลัวว่าเราจะเรียนไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่ามีกิจกรรมหลายอย่างนะกลัวว่าฟอร์มแบบคุณนี่จะทำกับเขาไม่ได้ทีนี้เราก็บอกว่า
ค่ะ
ให้เราทำเราอะทำได้ทุกอย่างนั่นแหละบอกมาเลยเราทำได้หมดนั่นแหละคือเขายังไม่เคยรับพระไปเรียนสุดท้ายได้ไปพอเขารับเราก็ไปเถียงเขานะคุณเป็นประเทศประชาธิปไตยแล้วคุณมากีดกันเรื่องของสภาพฉันแต่งตัวอย่างเงี้ยฉันเรียนไม่ได้ใช่ไหมคือไปเถียงกับเขาฉันจบตั้งปริญญาโทภาษาอังกฤษฉันก็ได้เงินฉันก็มีแล้วตรงไหนที่ฉันไม่มีคุณสมบัติบ้างแล้วเขาก็เลยโอเคเลยกลายเป็นพระองค์แรกที่ไปเรียนในศูนย์ภาษาของไถหนานได้เรียนเสร็จแล้วก็อยู่ประจำกับญาติโยมที่นี่นะพอเสาร์อาทิตย์เราก็มาประกอบพิธีกรรมที่วัด
จากที่ฟังจากพระอาจารย์แล้วผมรู้สึกว่าก็คือเป็นพระที่ไปเรียนมหาลัยกับฆราวาสก็คือเป็นคนคนหนึ่งนี่แหละไปเรียนหนังสือเฉยๆเลยใช่ไหมครับ
คนคนหนึ่ง ไต้หวันดีตรงนี้ที่ว่าเขาไม่ได้สนสภาพคุณหรอกว่าคุณอยู่ในสภาพไหนขอคุณเรียนตามหลักสูตรฉันได้ฉันก็โอเคแล้ว
พอวีซ่าอเมริกาออกเสร็จพระอาจารย์ก็ต้องไปอเมริกาบอกลาญาติโยมอาตมาจะต้องไปอเมริกาแล้วนะเอ้าแล้ววัดนี่ใครจะมาอยู่ล่ะสำนักสงฆ์นี่ใครจะมาอยู่ต่อล่ะไม่รู้เหมือนกันนะอาจารย์รุ่นก่อนนี่เขาไม่ส่งพระมาสักทีจะทำไงอาตมาก็โทรไปหาท่านว่าพระอาจารย์ช่วยส่งพระมาประจำหน่อยได้ไหมท่านก็บอกว่าผมก็หาไม่ได้เหมือนกันถ้ามาหาไม่อยู่ก็คงจะปิดวัดก็ปิดสำนักสงฆ์ง่ายๆมันก็เหมือนกับทำให้ญาติโยมแบบตกใจเหมือนกันว่าขาดกำลังใจนะพระไม่อยู่แล้วนะอย่างเงี้ยเพราะว่าเคยมาทำบุญในช่วงแรกๆทีนี้อาตมาก็จำใจอ่ะเขาเรียกว่าจำใจต้องจากเราก็เลยรู้สึกว่ามันจะทำร้ายจิตใจโยมมากเกินไปหรือเปล่าอยู่ดีๆพระก็ไม่มีแล้วก็เลยนิมนต์สามเณรเป็นลูกศิษย์ของเราเองเนี่ยจบม.6 พอดีแล้วมันมีระเบียบของมหาลัยว่าถ้าจบม.6 แล้วต้องปฏิบัติศาสนกิจ1 ปี นะจึงจะเรียนต่อมหาลัยได้หรือลาสิกขาได้ก็เลยนิมนต์สามเณรของตัวเองเนี่ยเป็นลูกศิษย์เดินมาอยู่เพื่อที่จะประคับประคองน้ำใจโยมไว้ก่อนอย่างน้อยก็พระไม่ไปทีเดียวยังมีเณรรออยู่ให้ทำใจกันได้ก่อนเราก็ไปอเมริกาเณรก็บอกว่าพระอาจารย์จะหนีผมไปเหรอ <laughs> คนหนึ่งก็คือที่โยมเหยากับโยมพดุงไปสัมภาษณ์ก็คือท่านพระอาจารย์สมภารหลวงพี่บอยนั่นแหละคือพระอาจารย์จะทิ้งผมไปเหรอ เราไม่ได้ทิ้งหรอกเดี๋ยวเราก็กลับมาที่จริงเราก็ไม่แน่ใจว่ากลับหรือเปล่า <laughs> ก็ไปได้ไม่นานนี่แหละคือพรหมลิขิตหรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ยมันมีข้อหักเหอยู่เปลี่ยนแปลงหรือมีมาอยู่ด้วยกัน4รูปตอนนั้นนะเป็นเณรทั้งหมดนะพวกเธอดูแลกันเองนะญาติโยมดูแลกันนะอะไรเงี้ยแต่เราก็วางโครงสร้างอะไรไว้บ้างแล้วแหละว่าทำอะไรบ้างอะไรบ้างอย่างท่านบอยเนี่ยก็ให้ไปเรียนภาษาจีนโครงการของไต้หวันเขาดีนะคนที่มาแต่งงานเนี่ยเขาจะมีโรงเรียนสอนผู้ใหญ่เวลา 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะทีนี้เราก็ให้เณรไปเรียนที่โรงเรียนโกเสี่ยวโรงเรียนประถมก็จะมีครูมาสอนคนต่างชาติเช่นคนเวียดนามมาแต่งงานมาคนไทยมาแต่งงานมาซึ่งจะต้องเรียนให้ได้ชั่วโมงแล้วถึงจะไปจดทะเบียนสมรสหรือว่าไปออกใบเป็นคนไต้หวันถาวรได้อะเราต้องมาเรียนเอาชั่วโมงเรียนภาษาก่อนก็เอาโยมคนหนึ่งที่แกไม่ได้อยากเรียนนักหรอกบังคับแกว่าไปเรียนเพื่อให้เณรได้ไปด้วยโยมก็เลยออกไปสมัครเรียนพ่วงเณรไปด้วยเณรก็ไปนั่งเรียนด้วยครูเขาก็ดีนะต่อให้ไม่มีใบอะไรเขาก็ให้เรียนเราต้องการความรู้เราไม่ต้องการ certificate อะไร นะดังนั้นท่านบอยก็เริ่มเรียนเปอเพอเมอเฟอจากกอไก่กอไข่อาอาอีเพื่อที่จะไม่ให้เณรเหงาไงอย่างน้อยอยู่วัดเฉยๆมันไม่มีอะไรทำอ่ะมันก็คิดถึงบ้านนะอย่าว่าแต่เณรเลยผู้ใหญ่ที่มาทำงานเนี่ยจากบ้านมา 2-3 เดือน 4-5 เดือนก็คิดถึงเมืองไทยแล้วอันนี้เณรแต่ไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้ไปรีแลกซ์ที่ไหนก็ไม่ได้ก็เลยต้องให้ไปเรียนตรงนี้พอเราไปอเมริกาเราก็ไปอยู่ประมาณสัก3 เดือนมันก็ดีนะดีมากเลยตอนเย็นก็ไปเรียนหนังสืออเมริกาเขาก็มีนะคนที่เป็นคนสเปนคนที่เป็นคนไทยหรือต่างชาติที่จะ ไปทำงานที่ประเทศเขาเนี่ยคุณต้องไปเรียนภาษาให้ได้เกรดนี้นะเขาถึงจะรับทำงานดังนั้นมันก็จะมีโรงเรียนเงี้ยเราก็ไปเรียนภาษากับเขาด้วยเราก็เลยคิดอยู่ในใจกระอึกกระอวนอยู่ในใจว่าโอ้เราจะอยู่ที่นี่ต่อมันก็ดีนะคือถ้าจะเอาตัวเองให้รอดเนี่ยอยู่ที่อเมริกานี่สบายมากเพราะว่าก็มีญาติโยมที่มาสนทนาธรรมกับเราอยู่เรื่อยๆเราก็ทำวัดสวดมนต์ คือมันเป็นวิเวกตามเป้าหมายที่เราได้ตั้งไว้ตั้งแต่ต้นว่าฉันจะไปต่างประเทศเพื่อที่ไม่มีใครรู้จักเราแล้วเราจะประพฤติปฏิบัติตนให้ได้มรรคได้ผลตามที่ตัวเองต้องการหรือว่าเราจะไปตามคำแนะนำรุ่นพี่ที่เขาเป็นอนุศาสนาจารย์อยู่แล้วเราก็สามารถที่จะไปได้ไปอยู่ในกองทัพสหรัฐอเมริกากองทัพเรือกองทัพบกกองทัพอากาศหรือตำรวจก็ได้นะเป็นคนอเมริกาเลยก็ได้นั่นก็คือเป็นช่องทางที่เราสามารถที่จะทำได้แต่นั้นมันเพื่อตัวเองมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะอเมริกาก็มีโบสถ์แล้วมีวิหารแล้วมีพื้นที่เป็นของตัวเองแล้วชัดเจนเรียกว่าวัฒนธรรมสมบูรณ์แบบละไม่ได้ลำบากเรื่องอะไรเลยแต่ทีเนี้ยเรามาคิดถึงไต้หวันเณรเราจะอยู่ยังไงวะ โทรมาตอนไหนพระอาจารย์จะกลับวันไหนจะเนี่ยวัดจะยังไงเณรหมดวีซ่าแล้วก็เดินทางกลับนะทีนี้เราก็เลยมาคิดวัดไต้หวันไม่มีใครสร้างวัดไม่มี วัดที่มั่นคงถาวรไม่มีศูนย์รวมทางด้านจิตใจของญาติโยมทั้งที่คนไทยในไต้หวันมีทั้งแต่สมัยก่อนนี่ 60,000 กว่าคนทำไมมีวัดไทยสักวัดหนึ่งไม่ได้เลยเหรอมีแค่สำนักสงฆ์เล็กๆซึ่งเราก็มาอยู่แล้วเราก็เห็นความลำบากว่าเวลาจะจัดงานทีก็ต้องปิดถนนบางทีเขาก็ไม่ให้ปิดบ้างบางทีชุมชนรอบข้างไม่ยอมบ้างเขาไม่รู้ว่าเราทำพิธีอะไรทำอะไรเสียงดังก็ไม่ได้เซนซิทีฟมากอยากจะมีที่เป็นของตัวเองสักที่หนึ่งอย่างน้อยก็เป็นประวัติศาสตร์ว่าคนไทยที่มาอยู่ในไต้หวันเนี่ยสร้างสำนักสงฆ์ซื้อสำนักสงฆ์สักที่หนึ่งที่ดินสักที่หนึ่งไว้เป็นวัดที่พอให้ทุกคนได้เข้ามาทำบุญกุศลพักผ่อนทางด้านจิตใจกันบ้างก็คงจะดี เราก็คิดแค่นั้นเราก็เลยตัดสินใจกลับมา ก็เลยบอกหลวงพ่อขออนุญาตท่านก่อนว่า ปกติแล้วเราต้องมีสัญญาทำงานอยู่ที่อเมริกา5 ปีนะ เป็นพาสปอร์ตทำงานนะ R1 นะต้องทำงานเสร็จแล้วพอทำงานเสร็จแล้วก็สามารถสอบ Citizen Visa ได้ก็คือเป็นคนอเมริกาได้แบบสบายๆก็เลยทำให้ขออนุญาตท่านเจ้าวาดว่าพระเดชพระคุณครับวัดที่อเมริกานี่ก็มันก็ถาวรแล้วทุกอย่างก็สมบูรณ์ดีแล้วก้าวกับผมอยากจะกลับไปที่ไต้หวันเพราะไต้หวันยังไม่มีวัดเลยญาติโยมยังลำบากกันอยู่เลยก็อยากจะกลับมาสร้างวัดไทยที่ไต้หวันท่านก็ตกใจนะโอ้ท่านสร้างวัดไม่ง่ายๆนะเป็นภาระตลอดชีวิตเลยนะแต่ด้วยความเป็นที่เรายังเป็นเหมือนกับวัยรุ่นอยู่อะเรายังไม่ตกผลึกตอนนั้นก็เหมือนกับไฟยังแรงอยู่ไม่คิดว่าจะต้องรับผิดชอบอะไรมากโดยปกติที่เราอยู่วัดไทยเราก็ไม่ได้ลำบากเริ่มต้นอะไรขนาดนั้นใช่ไหมก็แค่หาเงินซื้อที่ไว้ให้โยมประกอบพิธีกรรมหรือทำศาสนพิธีได้ก็ถือว่าเก่งแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วนะเราคิดเพียงแค่นั้นทีนี้แหละความยุ่งยากเริ่มเข้ามาเยือนแล้วก็ตอนนี้แหละไม่คิดว่ามันจะต้องมีเรื่องกฎหมายเรื่องการซื้อที่ซื้อทางเรื่องอะไรเข้ามาอันนี้มาเรียนรู้ทีหลังก็เลยท่านก็บอกก็เลยบอกว่าก็แล้วแต่ท่านนะ ก็เลยบอกท่านว่าผมก็จะลองไปอยู่สัก5 ปีนะครับผมถ้ามันเป็นไปได้ก็คือโอเคผมก็จะดำเนินการต่อไปถ้ามันเป็นไปไม่ได้ก็ผมก็จะขอกลับมาปฏิบัติศาสนกิจที่อเมริกาเหมือนเดิมหรือไม่งั้นก็จะกลับไปสอนหนังสือที่มหาลัยที่วัดชูจิตธรรมารามเหมือนเดิมท่านก็ให้กลับมาอาตมาก็เลยเดินทางกลับมาที่ไต้หวันทีนี้คิดการใหญ่เลยว่าเราจะเริ่มต้นยังไงเราจะทำยังไงนะสิ่งแรกที่เราจะต้องมีเลยก็คือคนร่วมอุดมการณ์เราจะคิดคนเดียวไม่ได้ญาติโยมจะเอาไหมแล้วเราจะมีใครช่วยบ้างปรึกษากับท่านเจ้าวาดวัดชูจิตธรรมารามบอกว่ากับผมเองจะกลับมาที่ไต้หวันนะครับผมอยากจะสร้างวัดไทยที่ไต้หวันเพราะว่าเห็นว่าญาติโยมเนี่ยมีความทุกข์อยู่แล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้ปลดทุกข์เลยหรือลำบากอยู่แล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้สร้างบุญบารมีอะไรเพิ่มเติมเลย ไม่มีโอกาสได้ให้ทานไม่มีโอกาสได้รักษาศีลไม่มีโอกาสได้เจริญภาวนาคือไม่มีใครได้บอกได้สอนเลยญาติโยมที่มาอยู่นี่ยิ่งนานเท่าไหร่ก็จะลืมพิธีกรรมลืมขั้นตอนลืมอะไรไปหมดเท่าที่เรามาอยู่กับโยมช่วงแรกๆเราจะเห็นว่า อ้าวโยมตั้งนะโมสามจบซิก็ตั้งไม่ได้จากมันลืมอ่ะถวายสังฆทานยังไงก็ทำไม่เป็นคือทุกอย่างไม่เป็นเลยเริ่มจากศูนย์หมดนะโยมต้องทำอย่างนี้นะขั้นตอนระเบียบทำอย่างนี้นะเพราะชีวิตของญาติโยมต้องเข้าใจว่าเขาทำงานเช้าตื่นมาทำงานเย็นก็เหนื่อยนอนจะให้ไปทำสมาธิเจริญภาวนายิ่งไม่รู้อยู่แล้วก็ยิ่งจบไปใหญ่ยิ่งไม่มีคนบอกคนสอนคนแนะคนนำก็ไปใหญ่เลยทีนี้แล้วคนบางคนที่มีอุปนิสัยอยากจะทำคุณงามความดีอยากไปวัดไปวายิ่งไม่มีสถานที่ให้ก็กลายเป็นว่าต้องไปร้านอาหารต้องไปอบายมุขมากกว่าเพราะที่อบายมุขมันเปิดเยอะเหลือเกินนะแต่วัดมันไม่มีอันนี้ก็ร้านเหล้าอันนี้ก็คาราโอเกะอันนี้ก็มวยเยอะแยะมากมายแต่ว่าสถานที่ที่จะทำให้มาแล้วเกิดความสุขมาแล้วเกิดความเบาใจเกิดมีความไม่กังวลมาวัดมาวาอย่างเงี้ยเหมือนกับถ้าเป็นไต้หวันเนี่ยเขาก็จะไปไหว้เมี่ยวศาลเจ้าวันนี้ไปขอพรที่ศาลเจ้าทุกข์ใจเรื่องนี้ไปขอพรที่ศาลเจ้าไปทำพิธีก็สบายใจเบาใจไปเขาเรียกว่าบรรเทาทุกข์ถึงเราไม่ได้เป็นให้เขาหมดทุกข์เลยก็บรรเทาให้ได้แต่ที่เนี่ยคนไทยมาอยู่เป็น10 ปีกว่าปีไม่เคยเห็นพระเลยอยากจะทำบุญให้พ่อให้แม่สักครั้งไม่มีพระมาทำพิธีให้ตรงนี้เราก็เลยต้องหา connection ละก็เลยเรียกญาติโยมที่เรารู้จักมาญาติโยมวันนี้อาตมากลับมาจากอเมริกาแล้วนะกลับมางวดนี้เนี่ยต้องมีเป้าหมายนะไม่ใช่ว่ากลับมาแล้วมาอยู่เรื่อยๆโยมให้ทำอะไรก็ทำพิธีไป เรื่อยเปื่อยไปนะพอได้ค่าน้ำค่าไฟอย่างนี้ไม่เอานะพยายามที่จะ ประยุกต์2วัฒนธรรมให้เข้ากันให้ได้เด็กที่เป็นลูกครึ่งนะในไต้หวันเนี่ยเขาเหมือนกับเป็นประชาชนชั้นสองไม่ค่อยกล้ามีปากมีเสียงในโรงเรียนเหมือนกับว่าฉันเป็นลูกครึ่งอ่ะลูกครึ่งคนไทยคนไทยที่มาในไต้หวันส่วนมากก็เป็นคนงานโอ้ยมึงลูกคนงานมึงคนไทยเขาก็จะรู้สึกว่าไม่มีความมั่นใจไม่มีความกล้าพอที่จะนั่นเหมือนกับถูกบูลลี่อยู่เรื่อยๆเพราะว่าเขาไม่มีสังคมดังนั้นเราจึงพยายามสร้างวัดขึ้นมาแล้วก็ พ่อแม่เขาพามาวัดลูกหลานก็มาด้วยอ๋อเฮ้ยสังคมพ่อฉันก็มีนี่หว่าสังคมแม่ฉันก็มีนี่หว่าเป็นสังคมที่พูดไทยกันนะแล้วทำให้เขามีความกล้ามีความมั่นใจนะว่าฉันไม่ได้ถูกโดดเดี่ยวอยู่ในสังคมนั้นนะตรงเนี้ยพระอาจารย์ก็เลยอยากจะสร้างวัฒนธรรมที่มีความประยุกต์กันอย่างกลมกลืนให้สมบูรณ์แต่สิ่งแรกที่เราจะต้องทำให้ได้ก็คือการซื้อที่ดินให้ได้แต่ตรงนี้มันก็จะมีข้อจำกัดเยอะอยู่แต่ก็ทุกคนก็ช่วยกันเราก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเป็นสื่อหนึ่งที่จะทำให้คนไทยในไต้หวันนั้นนะได้รับรู้เป้าหมายถึงความเป็นไปเป็นมาของวัดที่จะได้มาช่วยกันนะคนละเล็กคนละน้อยอาตมาเชื่อว่าการบริจาคคนละเล็กคนละน้อยนี่แหละที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้แม้ปัจจุบันนี้วัดจะไม่ใหญ่แต่ก็มีสิทธิเป็นของตนเองเราก็ยังมีกำลังใจอยู่ว่าภายภาคหน้าเราก็จะได้ทำตามโครงการที่เราได้ทำไว้เพราะว่าถ้าเราไม่มีที่ไม่มีวัดไม่มีลานไม่มีเวทีให้กับการแสดงเหล่านี้ วัฒนธรรมเหล่านี้มันเกิดไม่ได้ แต่ว่าในฐานะของพระอาจารย์ที่เป็นพระก็ต้องทำจุดนี้ คือทำวิหารลานเจดีย์ให้ทุกคนได้มีเวทีในการแสดงออก อย่างงานกฐินอย่างเงี้ย คนนี้มีความสามารถด้านนี้ด้านนี้ก็มาแสดงวัฒนธรรมณลานรวมคนได้
ศิลปะด้านการฟ้อนรำนะด้านการแสดงออกบางทีเขารวมกลุ่มญาติโยมเขารวมกลุ่มกันได้รวมกลุ่มทางภาคเหนือก็จะฟ้อนแบบเหนือ ทางภาคอีสานก็จะเซิ้งแบบอีสานถ้าโรงงานไหนโรงงานใหญ่ๆที่มีคนไทยอยู่ประมาณสัก100 คนขึ้น หรือ50 คนขึ้นเนี่ยเขาจะรวมกลุ่มกันได้ก็จะมีแห่ผ้าป่ามานะก็จะมีดนตรีมาเป็นของตัวเองบ้าง หรือบางทีทางวัดก็จะจัดให้บ้างทำให้เกิดการผ่อนคลายนะสนุกสนานนะด้วยได้บุญด้วยก็ต้องยอมรับโยมว่าแค่ทำงานก็เหนื่อยแล้วแต่ว่าอยากจะโชว์สิ่งที่นะตัวเองมี เราก็ได้แสดงออกแล้วก็จะมีขบวนแห่ยาวนะขบวนแห่นี่ยาวเป็นกิโลนะถ้าภาษาอีสานบ้านเราก็จะเรียกว่า บุญก็จะเอาเหล้าก็จะกินนะ
<laughs> เอาทุกอย่างเอาทุกอย่าง
เป็นสนุกสนาน
ใช่
ในความเป็นนั้นน่ะแต่มันเป็นมิตรภาพแต่อย่าเลยเถิดจากขอบเขตตรงนั้นแต่ก็มีบางคนที่เลยเถิดก็ต้องว่ากันไปตามกฎตามระเบียบใช่ไหมอยู่ในความสนุกที่มีขอบเขตเห็นได้พูดได้คุยได้มีเรื่องราวในชีวิตมนุษย์ก็มีแค่นี้แหละมีสีสันมีสุขก็ปลอบกันไปนะยิ่งคนไทยนี่ถ้าอยู่มาอยู่ในต่างประเทศในศิลปวัฒนธรรมต้องสำคัญนะพิธีตัวพิธีกรรมไม่ปรับเปลี่ยนแต่อาจจะเป็นเวลาต่างหากที่จะปรับเปลี่ยนนะเพราะว่าเวลาต้องทำให้สอดคล้องนะเพราะว่าที่นี่นั้นเวลาเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ช่วงไหนวันหยุดจัดงานจัดกิจกรรมเนี่ยจะไปจัดวันตรงเป๊ะไม่ได้เช่นวันวิสาขบูชามันเป็นวันพุธอย่างเงี้ยเราจะมาจัดวันพุธเลยไม่ได้เราต้องไปจัดวันอาทิตย์ทุกๆงานจะไป จัดเป็นวันอาทิตย์เพราะเป็นวันอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นวันที่นะทุกคนนั้นรีแลกซ์แล้วก็เป็นวันที่พักผ่อนหรือแม้แต่วันเสาร์เองก็ยังจัดลำบากเพราะว่า วันเสาร์ก็จะเป็นวันที่นะญาติโยมผู้ที่จะมาร่วมงานเนี่ยเป็นวันที่ญาติโยมเขาจะทำ overtime กันคือ OT ทำงาน OT กันดังนั้นจะเป็นการปรับเปลี่ยนเวลามากกว่านะคือที่นี่ที่วัดพุทธบารมีต้อง ยอมรับว่าญาติโยม ทุกๆคนนะชาวเวียดนามชาวกัมพูชา ชาว ฟิลิปปินส์ นะอินโดนีเซียที่นับถือพุทธนะเขาจะเข้ามา ประกอบพิธีกรรมที่นี่นะดังนั้นเราก็จะต้อง
ใช้ภาษาบาลีนะเป็น
อืม
ตัวสื่อกลางในการนำประกอบพิธีเจริญพร คำว่าวัดเนี่ยมันคือ คำว่าวัดวอแหวนมหัตการคือมาตรวัดใช่ไหม
ครับ
มาตรวัดมาตรวัดเหมือนกับ ไม้บรรทัดเนี่ยมันต้องมีวัด1 2 3 4คำว่าวัดนี่ก็เหมือนกับว่าเราไปวัดตัวเองว่าเรามีความโลภขนาดไหนความโกรธขนาดไหนเราไปวัดเนี่ยเราจะเห็นคนหลายรูปแบบนะบางคนนี้คนนี้เราชอบบ้างคนนี้เราไม่ชอบบ้างเราต้องวางใจให้เป็นกลางให้ได้นั่นวัดสมดุลตัวเองให้ได้ไม่ใช่ไปวัดคนอื่นว่าเขาดีเขาไม่ดีนะ
อืม อืม
อันนี้ในมุมมองของอาตมาว่าเรามาวัดเนี่ยเราต้องวัดตัวเองอย่าเอ็นเอียงไปทางชอบอย่าเอ็นเอียงไปทางไม่ชอบ คือต้องอยู่ในความเป็นจริงให้ได้ชอบก็สักว่าชอบไม่ชอบก็สักว่าไม่ชอบทำใจของตัวเองให้เป็นกลางให้ได้
อืม
เพราะ ถ้าเราอยู่คนเดียวเราจะไม่มีมาตรวัดเลยว่า อันนั้นเป็นไงอันนี้เป็นไร ใช่ไหมแต่ถ้าเราไปร่วมกลุ่มเราคุณน่ะต้องวัดตัวเองว่าคุณมี มนุษยสัมพันธ์กับคนอื่นได้ไหม นะชีวิตมนุษย์ นะคนเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่คนเดียวใช่ไหม ดังนั้นเนี่ย ความโลภความโกรธความหลงที่มันเป็นตะกอนอยู่ในใจของเราเนี่ยถ้าเกิดมันไม่ได้ถูกกระทบอ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันไม่มีโลภมีโกรธมีหลงแล้วแหละแต่คุณลองไปกระทบดูสิคุณสามารถที่จะมีขันติความอดทน มีโสรจักความเสงี่ยมพอไหม ถ้า คุณไม่พอนะ ก็แปลว่าคุณไปวัดเนี่ย มันไม่ใช่ไปอะไรไปวัดตัวเอง วัฒนธรรมเนี่ยคือธรรมที่วัฒนะ คือธรรมที่ทำให้เกิดความเจริญขึ้นเรื่อยๆนะ เราพัฒนา มากขึ้น แต่ท้ายที่สุดแล้ว ถ้ามองตรงนี้ว่าพัฒนาไปถึงไหนล่ะถึงจะสิ้นสุด
อืม
นะมันพัฒนามันไม่มีที่สิ้นสุดแน่นอน ถ้าเป็นการพัฒนา ทางวัตถุมันไม่มีที่สิ้นสุด นะมันเอาอะไรสิ้นสุดไม่ได้ดีไม่ดีชีวิตของคุณ100 ปีเนี่ยไม่เพียงพอต่อการ
ไม่พอ
อยู่ <laughs> ไม่พอ ถ้าคุณจะอยาก ที่ไปติดกับความอยากที่จะพัฒนา เรียกว่ายึดติดกับการพัฒนาตรงนั้นมันไม่เพียงพอ อย่างวัดเนี่ยจัดงานมันก็มีวัฒนธรรมการกิน อย่างคนไต้หวันเนี่ยจะให้มานั่งกินล้อมวงอย่างเราเนี่ยเขาไม่นั่งหรอก
อืม
ก็จะยืนกินตักใครตักมันแล้วกินเหมือนกับบริการตัวเองใช่ไหมแต่พอเขามาวัดเนี่ยเอ้ยนี่วัดไทยนะ คุณต้องไปตักอาหารแล้วมานั่งกินเอ้ยเขาเห็นคนไทยกินเป็นวงเป็นวงกันไปตักอาหาร พระฉันเสร็จแล้วก็ เอ้าพวกคุณรู้จักกันด้วยเหรอมากินอาหารด้วยกันนี่เป็นวัฒนธรรมของพวกเราอย่างวันที่คุณเหยามาก็จะมีการทำที่ปักต้นพระป่าอย่างเงี้ยที่ไต้หวันก็จะมีการฟ้อนรำเพื่อเป็นการแก้บนก็จะ
อืม
อืม
มีตามศาลเจ้าคนไต้หวันที่เขานับถือพระพรหมเพราะเขารู้ว่าพระพรหมที่เมืองไทยเนี่ย ค่อนข้างที่จะศักดิ์สิทธิ์ไปขออะไรก็ได้ถ้าเกิดเขามีความเจริญรุ่งเรืองปุ๊บหรือว่าสำเร็จตามสิ่งที่ปรารถนาเขาจะมาลำแก้บนด้วยการลำแก้บน
โอ
ก็จะมีชุดคนไทยส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มนักศึกษาหารายได้พิเศษก็จะรวมตัวกันลำ4คนเพราะผมมีอยู่4หน้าก็จะลำ4หน้า
้ อืม สี่ทิศ
ลำ
อ่า
สี่ทิศทางถ้าเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยน่าจะเป็นคนไทยที่มีความคล้ายคลึงแล้วก็จะสอดแทรกอยู่ในสังคมของชาวไต้หวันได้อย่างกลมกลืนมากกว่าอีกอย่างหนึ่งคนไทยเราเป็น friendly คือใครพูดได้ก็ยิ้มไหวทักแล้วก็พูดคุยสนุกสนานอันนี้พวกนี้เรื่องวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรู้สึกเป็นเรื่องของสภาพจิตใจใช่ไหมดังนั้นเนี่ยพอเขาขออะไรเขาประสบความสำเร็จเชื่ออย่างนั้นขอแล้วดันประสบความสำเร็จก็เลยเมื่อเทพเจ้าทำให้เราพอใจเราก็ทำให้เทพเจ้าพอใจเหมือนกันอย่างบ้านเราถ้าสมมุติว่า
อืม
ไปขอนี้ลำจริงๆไม่ได้ก็จะขอถวายเป็นตุ๊กตานางลำก็แล้วกัน อยากจะให้รายการเนี่ยมัน เราทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆมันก็จะมี สิ่งต่างๆที่มันจะเพิ่มพูนขึ้นนะวัฒนธรรมก็คือ สิ่งที่มันพัฒนาขึ้นเรื่อย ดังนั้น พระอาจารย์ก็อวยพรให้รายการของเราเนี่ยเป็นรายการที่ทุกคนเข้ามาฟังแล้วก็ความคิดต่างๆมุมมองต่างๆอุดมการณ์ของแต่ละคนนะมันก็จะช่วยสร้างเสริมเกื้อกูลอาศัยกันพระอาจารย์ก็อยากจะสนับสนุนติดตามแล้วก็พยายามแชร์นะให้ทุกคนได้เข้ามารับชมเกิดมีสปอนเซอร์นะญาติโยมท่านใด นะที่เป็นร้านอาหารไทยนะในไต้หวัน นะที่อยากจะโปรโมทร้านตัวเองด้วยนะแล้วก็อยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้รายการเพราะว่าพระอาจารย์ก็อยากจะแนะนำให้ไปสัมภาษณ์เฒ่าแก่ร้านอาหารว่าวัฒนธรรมด้านอาหารเนี่ยเป็นยังไงบ้างคนไต้หวันมาทานอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะตั้งคำถามสดๆกระทู้สดๆได้รายการเราก็จะน่าสนใจขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ทุกคนได้ออกรายการก็จะช่วยกันแชร์ช่วยกันผลักดันคิดว่าจะเป็นสื่อหลักทุกคนได้ติดตามแล้วก็มีสปอนเซอร์เข้ามาเรื่อยๆนะด้วยอันนี้ก็ฝากด้วยเพราะว่ารายการมันจะไม่มีสปอนเซอร์เลยทีเดียวมันยากยอมรับว่าทุกขั้นตอนมันล้วนแล้วแต่มีค่าใช้จ่ายถ้ามีสปอนเซอร์ใจดีหลายๆคนช่วยกันเนี่ยมันไม่เกินกำลังโดยมาผลักดันความสามารถของเราความรักที่เราอยากจะเป็นสื่อที่ให้ความรู้ตรงนี้พระอาจารย์เชื่อว่าไปได้อีกไกลนะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านแล้วก็
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ผู้ติดตามนะรายการทุกๆท่านก็ลาไปเพียงเท่านี้เนาะก็ขอเจริญพัรนะ
ขอบคุณคร บ
ค่ะ
ทั้งสองท่านนะผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่าน
ครับ
ให้นำความสุขความเจริญให้นำนะความรู้ให้นำแนวทางให้นำอุดมการณ์ทัศนคติของทุกๆคนนะที่ปรารถนาจะสร้างความรับรู้ที่ดีให้กับสังคมและนำพาสังคมไปในทิศทางที่ถูกต้องที่ดีงามเป็นวัฒนธรรมที่เจริญนะขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้ก็ขอ อนุโมทนาและก็ขอ เป็นกำลังใจสนับสนุนให้กับผู้ดำเนินรายการและก็รายการและก็ท่านผู้ชมญาติโยมทุกคนทุกท่านมาณโอกาสนี้ขอความสุขความเจริญที่ท่านปรารถนาไว้ดีแล้วนะจงสำเร็จประโยชน์นะ แก่ท่านตามความปรารถนาที่ตั้งไว้ดีแล้วจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวันโนสุขังพลัง
สา
สา
ธุ
ธุ